พันโตเศโถ มนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ชนผู้ฝึกดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐ คติธรรมที่ติดอยู่หน้าโรงเรียน เตือนจิตเตือนใจของเราทุกวันทุกวัน ว่า มาโรงเรียนนั้น เราปรารถนาที่จะมา ฝึก กาย ฝึกวาจา ฝึกใจของเรา ได้ ฝนตกลงมาก็สามารถที่จะรองรับน้ำได้
กราบผู้มีพระคุณพร้อมกันเจ้าค่ะ กราบเจ้าค่ะ อัญชลี วันทา อภิวาทผู้มีพระคุณเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา เพียรกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันเจ้าค่ะ กราบเจ้าค่ะ อัญชลี วันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา
ขอเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญเจ้าค่ะ
มา พวงดอกไม้ พวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชามา ตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา
เชิญถวายพานดอกไม้เจ้าค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ปาณาติปาตา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ
สิกขาปะทานิสมาธิยามิ
อิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กล่าวคำบททำวัตรเย็นพร้อมกันเจ้าค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ข้าพเจ้าอภิวาท พระ ผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน
กราบ ข้าพเจ้า
หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโยพนมเส สัพพะปาปัสสะวรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตปริโยทปนัง การชำระจิตของตน
หันธรรมยังอุทิสนันทิทานคาถาโยพนมเส
ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มนุษย์มิตร ผู้เป็นกลางผู้จอมผลาญ ขอให้เป็นสุขสันต์ ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน
ขอทุกคนกล่าวคำสมาทานพระกรรมฐานพร้อมกันค่ะ
อาหังพันเต สัมมาทิฏฐิ
สั
สัมมาทานัง สัพพังทุกขัง อุปัจจคุณ เป็นธรรมะผ่องใส จงปรากฏแจ่มแจ้ง แห่งใจข้าพเจ้า ในขณะเจริญกรรมฐานอยู่นี้ ก็ข้าเถิด
หัวแม่มือชนกันนิดหน่อย ไม่ได้กดนะหัวแม่มือไม่ได้กด ไม่เว้นริมฝีปาก
ขอทุกคน ท่องบทแผ่เมตตาพร้อมกันค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เตรียมกราบผู้มีพระคุณพร้อมกันเจ้าค่ะ กราบเจ้าค่ะ
อัญชลี วันทา
อภิวาทผู้มีพระคุณเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา
เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการให้โอวาทแก่นักเรียน ขอเรียนเชิญเจ้าค่ะ
วันนี้ ขณะที่พวกเราร่วม กิจกรรม โรงเรียนวิถีพุทธกิจกรรมวิถีพุทธ ไปทานข้าว สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็นักเรียนทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่าคือเหตุการณ์อะไร ในขณะที่คน 132 คน ตั้งใจปฏิบัติ เป็นคนดีในโอกาสนี้นะครับ ก็อยากจะขออำนวยอวยพรให้ลูกๆนักเรียนทุกคน จงเป็นคนดีคิดดีทำดี สิ่งไหนที่เป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้องไม่ควร ก็ขอให้ละ ให้เลิกทำในสิ่งนั้นเสีย
ขอทุกคนให้พร ผู้มีพระคุณพร้อมกันเจ้าค่ะ
ภ วันตุสัพพมังคลัง ขอ สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน